คำว่าเน่าคอดินเนี่ยมันมองไม่เห็น
อ๋อ
กว่าจะเห็นอีกครั้งนึงขึ้นมาต้นเนี่ยก็คือลุกลามเต็มที่แล้ว
อืม
ฉะนั้นชาวสวน กลัวมากที่สุดคือโรคเน่าคอดิน
ครับ
เนื่องจากว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็น
อืม
ต้องรอให้เขาเกิดอาการค่อนข้างมีอาการหนัก
เรียกว่ามันชัดเจนแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเรียกว่าล่อแร่ล่อแร่แล้วถึงจะเห็น
ล่อแรกครับ
ครับ
พอมันออกมาเต็มที่เต็มที่นี่ก็คือต้นก็จะโทรมใบจะเหลืองยอดจะแห้ง
โอ้โห
เนี่ยคืออาการของเน่าคอดินขึ้นมา
คือเวลามันออกมามันแถมมาด้วยเลย
ใช่ครับ
ครบชุดมาเลย
ใช่ครับ
มันจะเสนอมาทีเดียวกันเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ แต่ตอนที่มันซ่อนอยู่นะเราก็คิดว่าต้นยังสมบูรณ์อยู่
สมบูรณ์ครับคือเรามองไม่เห็นครับ
อ๋อ ดังนั้นวิธีที่อาจารย์กำลังจะเตือนพี่น้องทั่วประเทศในเรื่องของนักการเกษตรนะครับ
ครับ
ก็คือว่าป้องกันซะก่อนนะครับ
ใช่
ด้วยการที่ดูแลด้วยผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือใช้หญิงเกษตรเพื่อที่จะใช้จุลินทรีย์นะครับไปยับยั้งจุลินทรีย์เลวต่างๆถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับใช่ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับทั้งลาดพื้นดินด้วย
ครับ
ทั้งพ่นต้นด้วยถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ค่อนต้นด้วย
ซึ่งก็เป็นอัตราส่วนที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับอันนี้สิ่งที่อาจารย์เห็นนี่ก็คือหมายความว่าต้นที่ท่านเห็นทั้งหลายเนี่ยนะครับคือผ่านการเน่ามา8วันครั้งแล้วปี
ครับ
64แล้วก็มา3วันครั้งหนึ่งซึ่งมันเป็นการเขาเรียกว่าน้ำท่วมขัง
ครับ
ซึ่งอันตรายมากถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สำหรับทุเรียนซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคอาจารย์ครับและถ้ามันท่วมผ่านอย่างนี้แหละครับมันจะมีปัญหาหรือเปล่า
ถ้าท่วมน้ำไหลผ่านเนี่ยถ้าท่วมระยะสั้นๆเนี่ย2 วัน 3 วันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นไร
ครับ
หนึ่ง น้ำท่วมที่มีปัญหามากที่สุดคือหนึ่ง กำลังรัดอ่อน
อ๋อ
พอกำลังรัดอ่อนปุ๊บเนี่ย ยอดเขารัด รากอ่อนเขาก็จะออก
อ๋อ
ฉะนั้นพอรากอ่อนออกปุ๊บน้ำท่วมก็หายใจไม่ได้ไม่สามารถทำงานได้ใบก็ปรุงอาหารไม่ได้อะไรไม่ได้สุดท้ายไอ้รากอ่อนก็เน่า
อ๋อ อืม
เนี่ยคือน่ากลัวที่สุดหนำซ้ำไปยิ่งกว่านั้นถ้าหากว่าตอนที่หน้าฝนเนี่ยน้ำกำลังมาฝนกำลังจะตกพายุเข้าถ้าเราหว่านปุ๋ยเคมีไปหนักๆแล้วถ้าหากกำลังรัดอ่อนเนี่ยอันนี้คือหนักเลยครับ
โอ้โห
หนักเลยครับ
โอ้โหเรียกว่าทั้งรากทั้งใบเสียหายหมดเลย
ใช่ เสียหายหมดครับ
เสียหายหมด
เสีย
ถ้าเสียหายอย่างนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่จะเกิดในปีถัดไปผลผลิตเราไม่ได้แน่นอน
ใช่มัน
เพราะต้นมันโดนทำลายไปทุกส่วนถูกไหมครับ
ทุกส่วนมันก็จะฟื้นฟูยากถ้าคนที่เขาค่อนข้างเก่งค่อนข้างเป็นก็ค่อนข้างจะฟื้นฟูมาได้
ครับ
แต่ถ้าคนที่ไม่เป็นเลยอะไรเลยไม่มีประสบการณ์เลยก็ เรียบร้อยครับ
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะ ในช่วงนี้ในตอนนี้
ครับ
นะวันนี้วันที่21เนาะ
เมษายน
21 เมษาย
66นะฮะ
น 66นะเนี่ยในช่วงนี้กำลังเลย ท็อปกำลังเริ่มออก
อ๋อ
เพราะเนื่องจากเมื่อสัก 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีน้ำค้างดกๆอยู่ 2-3 คืนมีน้ำค้างมีหมอกโรคกำลังเริ่ม กลับเข้ามาคุอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
เพราะเนื่องจากว่าเขาสะสมไว้เมื่อปี 65 ที่ฝนตกเกือบทุกวัน
เขายังซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่
อ๋อ
อาการยังไม่เริ่มออกแต่จะเริ่มจะออกตอนนี้เริ่มจะออกมาที่ลูกบ้าง ที่ใบบ้างที่ยอดบ้าง
อืม
นะ ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญอยากจะให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ กลับมาดูแลต้นอีกครั้งหนึ่งคือด้วยการราดลงดินครับ
อืม
ราดลงดิน
เอาคู่หูลาดลงดินเลย
ครับราดลงดินเลยครับ
ครับ อัตราส่วน
อัตราส่วนก็คือ2 ซอง 2 ขวด
โอ้โห
แล้วก็บวกยารา
อย่าละด้วยนะฮะ
ครับบวกยาราเพื่อที่จะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เขาจะไปทำให้เกิด เน่าคอดินอีกรอบเกิดเป็นท็อปอีกรอบหนึ่ง
อื
นะ
ม
กับการธรรมชาติและโดยเฉพาะปีนี้ธรรมชาติค่อนข้างโหดร้ายมาก
ครับ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวต้นไม้ไม่สามารถที่จะปรับสภาพได้เลยเราจะเห็นได้ว่าปีนี้
อืม
ผลผลิต น้อยสวนครับที่ลูกจะสวยงาม
อืม
เพราะเนื่องจากว่าอากาศบีบเขา
ครับ
ในจังหวะที่เขาจะโตก็อากาศเพี้ยนเขาก็น็อก
อืม
มันเหมือนร่างกายเราเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวไอเดี๋ยวนู่น ร่างกายก็ทรุดโทรม
ครับอาจารย์กำลังจะบอกว่าเวลาที่อากาศมันผันผวนอย่างเนี้ยมันไปเหมาะกับพวกตัวเชื้อโรค
ใช่ครับ
เป็นที่สบายของเขา
ใช่ใช่ครับ
เป็นที่การเจริญเติบโตของเขาถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ยามเช้ามีหมอกหน่อยๆนะครับตอนบ่ายเนี่ยนะครับแดดแรงๆ
ใช่ แรง
ตอนค่ำๆมาอาจจะมีฝนมานิดหน่อย
ๆมีฝน
โอ้โหนี่
ใกล้ใกล้สว่างมีน้ำค้างอีก
อีก
มีหมอกอีก
นี่ศัตรูพืชโดยเฉพาะพวกเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้
ใช่ โอ้สะสมเลยครับ
เจริญเติบโตดีด้วยกัน
เจริญเติบโต
ดังนั้นวิธีการระงับยับยั้งก็คือใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเข้าไปอย่างนี้ครับผม
ใช่ครับต้องช่วยครับต้องช่วยฟื้นฟูตอนนี้มันเหมือนว่า ต้นไม้อ่ะปรับสภาพไม่ทัน
ครับอาจารย์ครับ
เราก็ต้องลงดินช่วยพ่นใบช่วยฉีดยาบำรุงช่วยเขาหน่อย
ครับ
เพื่อให้เขาอ่ะมี อยู่ได้ให้มันพ้นสภาพตรงนี้จนกระทั่งฝนตกมาจนกระทั่งว่าอากาศคลี่คลายแล้วสภาพต้นไม้เดี๋ยวเขาจะกลับมาดีเหมือนเดิมแต่ถ้าหากว่าเรารอสภาพอากาศอย่างเดียวให้กลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ย ยากครับ
ครับ
เราก็ต้องมีการจัดการช่วยเขา
ครับ
นะเราจะเห็นได้ว่าปีนี้ หลายคนพูดบอกว่า ทุเรียนบางรุ่นไม่ติดเลย
ครับ
ทำไมปีนี้ทุเรียนไม่สวยเลย
ครับ
ทุเรียนทำไมปีนี้ทำไมมีหนอนเยอะจัง
ฮะ
นะโรคเยอะจังนะนี่คือธรรมชาติเขาเริ่มลงโทษเราละ
อื
เริ่มลงโทษเรา แต่สิ่งที่สำคัญผมมาใช้ในเรื่องของสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยผมใช้ในระบบของ ใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ เขาจะอยู่ได้
ครับ
อยู่ได้โดยที่ว่าโอเคเนาะ เราต้องปรับต้นไม้ให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้ เพราะต้นไม้ทุเรียนตรงนี้มันเป็นพืชล้มลุก
อ๋อ
มันเป็นพืชยืนต้นก็จริงแต่ว่าเป็นพืชที่เราต้องดูแล แล้วมีการจัดการให้ถูกต้องตามฤดูกาลตามสถานการณ์ของปัจจุบันให้ได้นะครับ
บางอย่างต้องกันไว้ก่อน
ครับ
เพราะไปแก้มันแก้ไม่ทัน
แก้ยากครับ
โบราณเขาว่ากันไว้ดีกว่าแก้
ครับ
พอแย่แล้วมันแก้ไม่ไหวถูกไหมครับแก้ไม่ไหวแล้วก็จะเหนื่อยด้วย
แก้ไม่ไหว ใช่ ครับ
เพราะลงทุนไปเท่าไหร่กลายไปเป็นสิ่งที่ต้องมาดูเอายาตัวนู้นมาใส่เอายาตัวนี้มาใส่
คือช่วงที่ว่า อาการที่เริ่มออกเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่า เขาไม่แสดงนะ
ครับ
แสดงแต่เราต้องสังเกต แต่ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราจะไม่รู้เลย เราจะไปรู้อีกทีเต็มเป็นเต็มที่ตอนนั้นอ่ะมันก็จะ มันค่อนข้างแก้ยากครับ
แก้ยาก
ยาตัวไหนก็เอายาก
เอาไม่อยู่
ครับ
ครับผม
ฉะนั้นอ่ะการที่จะเอาอยู่ จริงๆถ้าเห็นแล้วเนี่ยสภาพต้นแบบไหนยังไงที่จะเอาอยู่ไม่อยู่เนี่ย ถ้าเราทำสวน กันอยู่แล้วเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าแบบไหนที่เอาอยู่ไม่อยู่ครับ
โอเคอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของถ้าท่านเจอประสบปัญหาผมว่าทุกสวนแหละครับโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของน้ำท่วมขังนะครับตลอดจนการดูแลรักษานะครับที่หลังจากเป็นไปแล้วนะครับแต่ที่สำคัญอาจารย์กำลังบอกว่าเตือนว่าเริ่มต้นกันไว้ก่อนใช้แบบนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการ กันไว้ดีกว่าแก้นั่นเองนะครับ